สวัสดีค่ะ คลิปนี้ เราจะมา random ในเรื่องความรักกันอีกนะคะ ใน topic ที่ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ จริงๆแล้ว คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณ คุณอาจจะมีคนที่เข้ามา เข้ามาแสดงอะไรบางอย่าง ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆ วูบๆวาบๆนะคะ คุณก็เลยอยากจะรู้ว่าเขามาทำไม จริงๆแล้วเขาทำเพื่ออะไร คิดยังไงกับคุณ จริงจังกับคุณไหม เป็นคนยังไงนะคะ ให้ไพ่ช่วยตอบนะคะ ให้ไพ่ช่วยตอบปัญหาข้องใจของคุณคลิปนี้เป็น random แล้วก็เป็นคลิปที่ทำมาเพื่อความบันเทิงดูสนุกสนุกนะคะ คุณอย่าไปคิดอะไรมากนะคะ ถ้าได้คำตอบที่ที่คุณไม่ชอบ คุณก็คุณก็สามารถจะปิดไปไม่ต้องดูนะคะ แต่ถ้าดูแล้วมันสนุกก็ดูต่อไป แต่อาจจะไม่ใช่คำตอบที่คุณจะนำไปตัดสินชีวิตของคุณนะคะ จริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ สวย รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่มาพร้อมกับการทำงานที่เก่งด้วย ทั้งทำงานเก่ง ทั้งสวย ทั้งมีไหวพริบ ทั้งมีเสน่ห์ หุ่นดี เซ็กซี่ เขามองคุณดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่เขาอยู่ในสถานะที่ไม่ได้ชัดเจนกับคุณ ทำให้คุณสงสัยนะคะ ทำให้คุณสงสัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ เขาไม่ได้อาจจะ เขาอาจจะไม่ได้มาตรงๆ มาอ้อมๆ มาทำให้เกิดความรู้สึกนะคะ แล้วเขาก็ เขาก็อาจจะไป อาจจะไปไปมาๆแบบนี้ เขากับคุณนั้นจะมีความต่างกันเยอะนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม มีความแตกต่างกันเยอะ เขามี passion กับคุณเยอะมาก แต่เขาปกปิดเอาไว้นะคะ เขาไม่ได้บอกคุณหมด เขาตีกันในหัวเลยนะคะ ในเรื่องของคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าเขาก็จะเอายังไงดีนะคะ จะเอายังไงดีกับคุณ เขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้ คุณก็เลยสงสัยเหมือนกันว่าเขายังไง เขารู้สึกว่ามันเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ บุพเพสันนิวาสนะคะ ที่ได้มาพบมาเจอคุณ เขารู้สึกว่าคุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีความดื้อนิดๆ น่ารักนะคะ มีความดื้อ เขากับคุณเนี่ยอาจจะมี มีอายุที่แตกต่างกัน ไม่คุณหรือเขาคนใดคนหนึ่งอาจจะอายุน้อยกว่าเป็นเด็ก หรือว่านิสัยเป็นเด็ก หรือว่าอายุเท่ากันนิสัยเป็นเด็ก หรือว่าหน้าอาจจะเด็กกว่าด้านใดด้านหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เขาเป็นคน เขามองคุณว่าเขาอ่าเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี ชอบชอบช่วยเหลือคนชอบ อ่าใจบุญสุนทานแต่เขาก็มองคุณว่าคุณนั้นน่ะมี มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ก็ถ้าได้ยึดมั่นถือมั่นอะไรแล้วก็จะ จะไม่ค่อยจะเปิดรับความคิดเห็นของใครด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็น คุณเป็นคนแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็รู้สึก มีอาการ เนื่องจากว่าเขามี passion กับคุณมาก เขาก็รู้สึกว่าจะแอบหึงคุณด้วย มีอาการหึงหวงคุณนะคะ เขาคิดถึงคุณจนว่า ตีกันในหัวเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คุณมาสิงร่างเขาแล้วนะคะ คุณมาสิง อยู่ในหัวสมองเขาแล้ววันๆเขาก็คิดวนไปวนมาในเรื่องของคุณนะคะ เพราะว่า เสน่ห์ของคุณนั้นทำให้เขาหลงไหลคุณมาก มีความลุ่มหลงนะคะ มีความลุ่มหลงในตัวคุณมากๆเลย อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดกับคุณ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออก ไม่ได้แสดงออกให้คุณรู้เลย ทำให้คุณนั้นน่ะ เกิดข้อ เกิดความข้องใจว่าจริงๆแล้วน่ะ ใช่ไหมที่คุณคิด แล้วก็คือเขาคิดยังไงกับคุณกันแน่ ที่คุณ บังเอิญมาเจอ คลิปนี้ไหม คุณก็ไม่ได้บังเอิญมาเจอนะคะ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นคลิปของคุณ ก็เลยทำให้คุณจะต้องได้มาเจอคลิปนี้ ถามว่า ถามไพ่ต่อไปว่าแล้ว ต่อไปเขาจะ แสดงออกไหม เนื่องจากว่าจากกล่องที่แล้ว จากสำรับที่แล้วเขาไม่ได้แสดงออกนะคะ เขาไม่ได้แสดงออกให้คุณเห็นเลย ทำให้คุณสงสัย ตอนนี้คุณรู้แล้วล่ะ คุณรู้ความในใจเขาแล้วล่ะว่าเขาคิดยังไง เขาจะเปิดเผยให้คุณรู้ไหม เขาจะเปิด เปิดเผยความรู้สึกเหล่านั้นให้คุณรู้บ้างไหม ลองถามไพ่ดูนะคะ เขามีความอยากที่จะ เป็นครอบครัวกับคุณ อยากจะลงหลักปักฐานกับคุณ ตอนนี้เขา เขาอาจจะ ไม่กล้า เขายังไม่ เขายังไม่แสดงออกนะคะ เขายังเก็บงำความรู้สึกของเขาไว้อยู่ ทั้งทั้งที่ว่าเขามีความรักให้กับคุณเต็มเปี่ยมเลย เขาอยากจะ มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ มามอบความรักให้กับคุณ แต่ เขายัง อยู่ในเซฟโซนของเขาอยู่เลยนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาไม่สามารถจะ ชัดเจนกับคุณได้ในตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาอยากจะ ได้คุณเป็นแม่ของลูกนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคู่ของเขา นะคะ มีความรู้สึกว่า เขาเฝ้ารอ เฝ้ารอคุณอยู่ เขายังไม่เปิดเผย ยังอยู่ในสถานการณ์ที่อึมครึมอยู่นะคะ แต่เขาก็ แสดงออกออกไปแบบ ไม่ให้คุณรู้เนื้อ อ่า แสดงออกออกไปแบบ ทำเป็นเหมือนอาจจะเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรทำแสดงออกไปเลยอะค่ะ ที่ ที่เขาไม่ได้คิดว่าคุณจะ คุณจะคิดยังไงกับเขา เขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจ เขาอาจจะเป็นแสดงออกไปลวงๆแบบหลอกๆ ความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง แต่แสดงออกอีกอย่างหนึ่ง นะคะ ในใจนั้นเขา ยุ่งเหยิงวุ่นวายมากตีกันเรื่องคุณ อยากจะมอบความรักให้ให้กับคุณ แต่เขายังยังอยู่ในเซฟโซนของเขาเลย เขายังคิดไม่ตกนะคะ ยังคิดไม่ตก มันจะต้องมีภาระอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เขาแสดงออกไม่ได้ ทั้งๆที่ในใจนั้นน่ะมีแต่คุณอย่างล้นเหลือเลย แล้วก็ อยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ นะคะ มาดูสิคะว่าเขามี ภาระอะไร ทำไมเขาถึงไม่แสดงออก มันเป็นเรื่องอะไรที่เขา ที่เขาแสดงออกกับคุณไม่ได้ ถามไพ่ว่าเป็นเรื่องอะไร รักกันชอบกันแต่ไม่แสดงออกมันเกิดเพราะอะไร ให้ไพ่ช่วยหาคำตอบให้นะคะ เป็นเพราะว่าเขา มีอีโก้สูงมาก เขาอาจจะอยู่ในขั้นระดับถึงผู้บริหารแล้วนะคะ เขาเป็นเจ้าของกิจการ เป็น คนที่มีหน้ามีตาในสังคม คนที่ประสบความสำเร็จในด้านการงาน มาแล้วนะคะ คนที่ ประสบความสำเร็จในด้านการงานเนี่ย เขาก็จะมีอีโก้สูง มีกำแพงสูง การที่จะมาพูดอะไรเหมือนเด็กๆนั้นเขา เขาไม่ทำนะคะ เขาไม่ทำ ไม่ทำแน่นอนนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาติดอยู่ที่เขาไม่แสดงออกเป็นเพราะแบบนี้นะคะ ทำให้คุณสงสัยว่าเขาคิดยังไง ก็คือเขา เขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้านายของคุณอยู่ในสถานะที่ ที่ไม่อาจที่จะ แสดงออกได้ แล้วคุณก็อาจจะเป็นเด็กลันๆดื้อๆน่าเอ็นดูในสายตาเขานะคะ หรือว่าอยู่อาจจะเป็น อะไรที่แตกต่างนะคะ เป็นอะไรที่แตกต่าง ที่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะ เปิดเผยไม่ได้ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลาเลย อยากที่จะมาปลูกต้นรักกับคุณ เขาใช้กระแสจิตไปสู่คุณด้วยนะคะ เขา อยากจะ ได้ดินเนอร์กับคุณสักมื้อ อยากจะไปเลี้ยงฉลอง อยากจะไปปาร์ตี้สังสรรค์ แต่เขาไม่ทำนะคะ เขาไม่ทำ เขาก็ยังอยู่ใน safe zone ของเขานั่นแหละ เพราะว่าเขามีเกราะที่ ที่เป็นอีโก้ของเขาอะสูงมาก อาจจะอยู่ในสถานะของ เจ้านายกับลูกน้อง ครูกับลูกศิษย์แบบนี้นะคะ อาจจะเป็นในสถานะที่มันเขาเห็นว่ามันไม่เหมาะสมในทางสังคมนะ ในสถานภาพทางสังคม มันก็เลยเกิดอาการคลุมเครืออยู่แบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วในใจนั้นอยากจะปลูกต้นรักมากเลยนะคะ คุณกับเขานะมีความแตกต่างกันมากนะคะ ทั้งเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมอะไรต่างๆ และเขาก็เป็นในระดับที่เป็นผู้บริหารเป็นผู้ใหญ่นะคะ ต้อง ต้องใช้คำว่าเป็นผู้ใหญ่เลย หรือว่ามีอายุแตกต่างจากคุณมาก ก็ได้แต่เฝ้าแอบดูแอบส่องแอบมองนะคะ โดยที่ โดยที่ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกแต่ว่าใช้จิตใช้กระแสจิต กระแสจิตนั้นน่ะทำให้คุณรู้ได้ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ แสดงออกแต่ว่า จิตของทั้งสองคนเนี่ย ทั้งคุณและเขาเนี่ยมันสัมผัสกันได้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณกันแน่นะคะ อันนี้ก็เป็น topic ที่ว่านี้ ค่ะ ขอให้คุณสมหวังในความรัก ขอให้ความรักของคุณกระจ่างนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ